คุณผู้ชมคะ อัจฉริยะค่ะออกมาไลฟ์สดนะคะ บอกว่าแก๊งบนเรือเนี่ยลนลาน กลัวจนตาค้างเลย เหตุที่มีการโทรจี้นะคะ เพื่อที่จะขอดูหลักฐานในรายการโหนกระแส พร้อมกับมีการท้าด้วยนะคะ บอกว่าเออท้าโรเบิร์ตเลยให้มาดีเบต สงสัยห้าภาพนี้เนี่ยคืออะไร ส่วนในเรื่องของปอกระติก แล้วก็ใครก็แล้วแต่จะมาร่วมด้วยก็ได้นะคะ บอกว่าถ้ามาจริงเนี่ยพร้อมที่จะเปิดหลักฐานให้ดูค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยคนบนเรือก็จะมีมีจ๊อบ มีปอ แล้วก็มีแซนใช่ไหมคะ ที่ได้มีการสายตรงเข้าไปยังรายการ หลังจากที่อัจฉริยะเนี่ยไปออกรายการโหนกระแส บอกว่าคลิปหลักฐานที่ได้มาเนี่ยเพราะว่ามีคนบนเรืออยากจะสารภาพ แล้วจะเห็นได้ว่าภรรยาของคนหนึ่งเนี่ยที่เหมือนตอนนั้นเพิ่งจะเข้าโรงพยาบาล ทำไมเขาต้องเข้าโรงพยาบาล ผมก็รู้ว่าคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำผิดถามว่ามีคลิปที่คุยเก็บไว้ใช่ไหม มีหมดครับ แต่ว่าพูดตรงๆเนี่ยเรารักษาสัญญา จรรยาบรรณเราต้องมี กับคนที่เอาของมาให้ ถ้าเราไม่มีสัจจะเนี่ยเราก็ใช้ไม่ได้ เรามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ไม่เปิด เพราะว่าถ้าเปิดเนี่ยเขาจะเชื่อถือไม่ได้ในวงการ เปิดไม่ได้ เหมือนว่าเปิดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ โดยเรื่องของจ๊อบเนี่ย ก็มีการพูดเพียงสั้นๆว่าไม่เคยติดต่อกัน ไม่เคยได้คุยกัน พูดอะไรรักษาคำพูด ดูคำพูดด้วย เอ่อ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยติดธุระอยู่ เดี๋ยวคุยกันอีกที ในขณะที่ทางด้านของปอนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เดือดไม่แพ้กัน คุณผู้ชม สายตรงเข้ามาในรายการถึงสองรอบนะคะ ว่า เฮ้ย มีคนสารภาพ มีจริงเหรอ ถ้ามีเนี่ยทำไมถึงพูดไม่ได้ล่ะ พูดแบบนี้เนี่ยกล่าวหาไปเรื่อยๆแบบเนี้ย มันไม่มีความจริง ช่วยบอกหน่อย คนทั้งประเทศเนี่ยเขารอดูอยู่ คนที่สารภาพเนี่ยมันมีจริงไหม ห้าคนบนเรือเนี่ยมีจริงหรือเปล่า ตอบหน่อย เออ ตอนนั้นเขาเหมือนว่าในรายการโหนกระแสเขาก็เดือดมากๆนะคะ หรือเรื่องนี้เนี่ยที่อัจฉริยะเขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องชี้นำ คุณไม่มีข้อมูลเหรอ มีก็พูด คุณกล่าวหาคนอื่นมีหลักฐานกีดขาอย่างนั้นอย่างนี้มีจริงไหม สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนรอดูทั้งประเทศ ขอถามคำเดียวสรุปหลักฐานเนี่ยไม่เปิดแล้วใช่ไหม ผมกล้าท้าเปิดเลย แล้วก็จะไม่เอาเรื่องกฎหมาย พี ดี พี เอ พร้อมทำสัญญาเลย ที่พูดที่ผ่านมาเนี่ยไม่รับผิดชอบเลยเหรอ แล้วที่ท้าแซนสาบานอีกวันนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยคนติดตามทั้งประเทศ คนบนเรือเสียหาย ทั้งชื่อเสียงแล้วก็ครอบครัวด้วย ส่วนเรื่องแม่เนี่ยก็คือ ขอให้เป็นเรื่องเอ่อระหว่างคนสองคน อ่า ขอเรื่องแม่เนี่ยเดี๋ยวไปเคลียร์กันเอง ขอเป็นเรื่องของผมแล้วก็แม่สองคน จนล่าสุดค่ะ อัจฉริยะเนี่ยเขาก็ออกมาไลฟ์สดนะคะ บางช่วงบางตอนเนี่ยบอกว่าคำฟ้องเนี่ยได้จากเราไปแล้ว เขาถึงกลัว ถึงลนลานโทรไปรายการโหนกระแส อย่าไปว่าพี่หนุ่มเลยเขาโทรไปเองโทรเนี่ยเพื่ออยากจะดูคลิปมีหรือเปล่าใครมีคลิปกรีดขาเพราะอะไรเพราะพวกมันกลัวระแวงกันเองจนตาค้างหมดแล้วผมจะบอกเลยว่าใครจะให้ผู้ต้องหาดูหลักฐานเนี่ยเหมือนว่าหลักฐานเนี่ยเขามีให้ดูกันในศาลเขาจะให้คุณทำบ้าอะไรเออคนที่ดูอย่างบุญถาวรอย่างเงี้ยก็ของเก๊อย่างตั้มดูเนี่ยก็ของเก๊ผมไม่เอาของดีในมือถือเนี่ยไปให้คุณดูไปมาไปมาหรอกแต่รับรองว่าเอ่อของเนี่ยถามว่ามันมีจริงอยู่แล้วไหมมันมีจริงอยู่แล้วแต่ไม่ใช่เป็นคลิปรับรองว่าคนบนเรือห้าคนเนี่ยขึ้นศาลยังไงก็ไม่รอดผมอยากคุยกับโรเบิร์ตมากเลยเสียดายให้พี่หนุ่มติดต่อโรเบิร์ตเนี่ยไม่เคยยอมคุยเลยเป็นคนเดียวในห้าคนบนเรือที่ไม่ยอมคุยกับใครเลยผมสนใจอยากจะคุยกับเขามากๆเลยปอมาหนึ่งคนอ่ะปอมาคนนึงก็ได้อยากจะดีเบตตัวต่อตัวก็ได้แล้วจะเปิดให้ดูเลยเอาอย่างนี้ก็ได้ให้กระติกมาอีกคนก็ได้ให้สามคนเลยโรเบิร์ตปอแล้วก็กระติกแล้วจะเปิดภาพอะไรให้ดูแล้วปอตอบด้วยนะเดี๋ยวจะหาว่าผมไปรังแกคุณอีกหาว่าไปใส่ร้ายอีกผมมีภาพผมจะถามคุณผมจะเปิดให้คุณดูทีละภาพว่าอันไหนเนี่ยอันเนี้ยใช่ไหมอันเนี้ยใช่ไหมแต่ถ้ายังไงเนี่ยขอโรเบิร์ตมาด้วยนะเพราะสิ่งที่เราอยากคุยคือโรเบิร์ตเพราะเรามีอะไรให้ดูไม่ต่ำกว่าห้าภาพต้องตอบให้ได้ว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ ภาพเนี้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้คือสิ่งที่อยากจะออกมาคุยกับสามคนที่เขาบอกมานะคะทีนี้ค่ะพี่อาจเขาก็บอกว่าเออมาเลยถ้าจะมาเดี๋ยวพร้อมจะเปิดให้ดูเลยแล้วคุณทั้งหมดเนี่ยก็มาอธิบายให้ฟังด้วยนะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเวลาไหนอะไรยังไงพี่อาจเขาก็อยากรู้แบบนี้นะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม